การที่ Uniqlo นั้นไม่สนใจแฟชั่นเลย เฮ้ย เอาจริงดิ หลายๆ คนคงเริ่มสงสัยแล้วว่าการไม่สนใจแฟชั่นของ Uniqlo นั้นคืออะไร และมันจะเป็นไปได้จริงหรอ กับบริษัทที่ผลิตเสื้อผ้าแต่ไม่สนใจแฟชั่น แบรนด์เดิมๆที่ไม่เคยก้าวตามแฟชั่น แต่ก้าวล้ำขึ้นเป็นร้าน Retail อันดับ สาม ของโลก ไม่ว่าจะปีไหน คอลเลคชันไหน Uniqlo ก็ทำแต่แบบเดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยสนใจเทรนด์ ไม่เคยสนใจแฟชั่น แต่แปลกคนกลับชอบ แต่ในความไม่สนใจแฟชั่นของ Uniqlo นั้นเหมือนจะกลายเป็นข้อดีและเป็นเอกลักษณ์ของ Uniqlo ไปซะแล้วครับ คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราเดินเข้าไปในร้าน Uniqlo ทีไร ก็จะเห็นแต่เสื้อผ้าเดิมๆเรียบๆที่ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ ถึงบางตัวจะออกใหม่แต่หน้าตาก็เหมือนๆคล้ายๆเดิม ซึ่งให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากร้านคู่แข่งอย่าง เอช แอนด์ เอ็ม และ Zara โดยสิ้นเชิงครับ ร้านนั้นเขาทั้งใหม่ทั้งตามเทรนด์ แต่มันก็น่าสงสัยมากขึ้นอีกตรงที่ทำไมไอ้ร้านที่มีแต่เสื้อผ้าเดิมๆเนี่ยเขาถึงขายดิบขายดี จนสามารถก้าวจากร้านสูทธรรมดาธรรมดาในญี่ปุ่น จนกลายมาเป็นบริษัท Retail อันดับ สาม ของโลกได้ แถมยังมีสาขาอยู่มากมายทั่วโลก รวมถึงในไทยของเราเอง ที่แม้เราเดินผ่านร้าน Uniqlo ทีไร ก็เห็นคนเยอะทุกที คนเดินเข้าไปเรื่อยๆตลอด คนเขาคิดคนเขาติดใจอะไรกัน หรือมันมีอะไรอยู่ข้างในที่ผมหาไม่เจอหรือเปล่าแต่ที่รู้มาทาง Uniqlo เขาก็มีแนวทางการบริหารงานอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ และไม่เหมือนใครเอามากๆสำหรับในเครือบริษัทที่ผลิตเสื้อผ้าด้วยกันเอง นั่นคือการที่ Uniqlo นั้นไม่สนใจแฟชั่นเลย เฮ้ย เอาจริงดิ หลายๆ คนคงเริ่มสงสัยแล้วว่าการไม่สนใจแฟชั่นของ Uniqlo นั้นคืออะไร และมันจะเป็นไปได้จริงหรอ กับบริษัทที่ผลิตเสื้อผ้าแต่ไม่สนใจแฟชั่น ใครๆก็รู้ว่าเสื้อผ้ากับแฟชั่นนั้นเป็นของคู่กัน จริงๆ แล้วถ้าจะให้พูดว่า Uniqlo ไม่สนใจแฟชั่นเลยก็คงไม่ถูกนัก แต่สิ่งนี้ก็เป็นแนวทางที่ Uniqlo ยึดมั่นมาตลอด คือค่อนข้างที่จะไม่สนใจแฟชั่น หรือเทรนด์ที่เป็นไปอยู่ในขณะนั้นๆ ทำให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Uniqlo แตกต่างจากแบรนด์ retail อื่นๆ อย่าง เอช แอนด์ เอ็ม และ Zara ที่จะโฟกัสไปกับการผลิตสินค้าแฟชั่นใหม่ๆ ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในณขณะนั้นให้ผลิตออกมาให้เร็วที่สุด แต่สำหรับ Uniqlo แล้วการผลิตสินค้าตามเทรนด์อาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของเขา แต่คือการผลิตเสื้อผ้า LifeWear ตามสโลแกนของแบรนด์ต่างหาก โดยเป้าหมายหลักคือการที่ผลิตเสื้อผ้าที่เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในด้านไลฟ์สไตล์ ซึ่งครั้งหนึ่ง Uniqlo เองก็เคยถูกมองว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าราคาถูกมาก่อน ในปี สองพันสี่ Uniqlo ได้ประกาศให้คำมั่นผ่าน Global Quality Declaration ว่าจะหยุดผลิตสินค้าราคาถูก และสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ ทำให้ผู้คนเริ่มเปลี่ยนมุมมองกับ Uniqlo จากการเป็นแบรนด์ Fast Fashion ทั่วๆไป มาเป็นแบรนด์ที่ผลิตเสื้อผ้าที่มีคุณภาพและราคาจับต้องได้แทน คุณเคยรู้หรือเปล่าครับว่าก่อนที่ Uniqlo จะมาใช้ชื่อ Uniqlo อย่างในปัจจุบันนี้ เขาเคยใช้ชื่ออื่นมาก่อน โดยคำว่า Uniqlo เนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากการรวมคำของ Unique Clothing Warehouse ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบสี่ ภายใต้บริษัทโอโกริโชจิ ณ จังหวัดฮิโรชิมา ต่อมาเมื่อร้านเสื้อผ้า Uniqlo Clothing Warehouse ได้รับความนิยมมากขึ้น ก็ได้มีการใช้คำว่า Unique ที่แปลว่าความพิเศษกับ Clothing ที่แปลว่าเสื้อผ้านำมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่า Uniqlo และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก โอโกริโชจิ เป็น Fast Retailing ก่อนจะเปิดตัวร้านเสื้อผ้าในชื่อ Uniqlo แห่งแรกอย่างเป็นทางการที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่สงสัยเหมือนกับผมไหมครับว่าตรงที่เขาบอกว่าไอ้ชื่อของแบรนด์นี้มาจากคำสองคำได้แก่ Unique แปลว่าความพิเศษกับไอ้ Clothing ที่แปลว่าเสื้อผ้า ซึ่งถ้าเอามารวมกันจริงๆ มันก็ควรจะเป็น Uniqlo สะกดด้วยตัว C ถูกไหมฮะ เอ๊ะแต่ทำไม Uniqlo มันเป็นแบบตัว Q แบบนี้ล่ะ <laughs> ผมคิดว่าคุณคงเข็มขัดสั้นแน่นอน ไอ้งงละสิ <laughs> คาดไม่ถึงไงคือเข็มขัดสั้นเนี่ยมันคาดไม่ถึงอะนึกออกไหมเออคาดอย่างนั้นไม่ถึงแน่ ผมคิดว่าคุณคงคาดไม่ถึงแน่ๆกับเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้ตัว C แต่เลือกใช้ตัว Q แทนในการสะกดคำว่า Uniqlo เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดครับ ความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่จดทะเบียนที่มองตัว C เป็นตัว Q เลยทำให้การจดทะเบียนผิดเป็น Uniqlo คดีพลิก <laughs> แต่ความผิดพลาดนี้ครับก็ไม่ได้มีผลกับการทำธุรกิจของ Uniqlo แต่อย่างใดฮะ แถมยังทำให้ผู้คนสามารถจดจำชื่อของเขาได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยจากความผิดพลาดที่ทำให้ตัวสะกดดูแตกต่างไปจนกลายเป็นที่จดจำของผู้คนอย่างในปัจจุบันนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ ก่อนที่ Uniqlo จะมาใช้สโลแกน LifeWear อย่างทุกวันนี้ Uniqlo ก็เคยมีสโลแกนหลักอย่างคำว่า Made for all มาก่อน ซึ่งถ้าแปลแบบตรงตัวก็แปลว่าผลิตขึ้นมาเพื่อทุกคน ซึ่งนี่ก็อาจจะต่อยอดมาจากการที่ Uniqlo ไม่ได้ไล่ตามแฟชั่นอย่างดุเดือดเหมือนอย่างแบรนด์คู่แข่งอื่นๆ ทำให้สินค้าที่ออกมานั้นมีความหลากหลายและเข้าได้กับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกชนชาติ ไม่ว่าใครก็สามารถที่ใส่เสื้อผ้าของ Uniqlo ได้ทั้งนั้น ต่างจากแบรนด์อย่าง เอช แอนด์ เอ็ม และ Zara ที่จะเป็นเสื้อผ้าที่มีดีไซน์เฉพาะตัว หรือมีความเป็นแฟชั่นสูง เมื่อเวลาผ่านไปเทรนด์เปลี่ยนเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสหยิบเสื้อผ้าเหล่านั้นมาใส่บ่อยๆแล้ว นี่ก็อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมสินค้าของ Uniqlo นั้นมีความเรียบง่ายและสามารถหยิบมาใส่มา match ได้หลากหลายโอกาส อย่างที่เราเห็นกันว่ามันขายดีอยู่ตลอด ก็คงจะเป็นเสื้อยืดเสื้อกันหนาว หรือกางเกงที่เป็นแบบเรียบๆไม่ได้มีลายอะไร ซึ่งนั่นแหละครับเป็นจุดเด่นของ Uniqlo ตู้เสื้อผ้าใครมี Uniqlo อยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เมื่อถามใครต่อใครว่าทำไมถึงเลือกซื้อสินค้าจากแบรนด์ Uniqlo ส่วนมากก็จะตอบแบบเดียวกันคือมีความมินิมอลใส่ง่ายใส่ได้ทุกวัน นี่ก็ถือได้เลยว่าสโลแกนของ Uniqlo ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อขายฝัน แต่สามารถทำได้จริงอย่างที่บอกเลยว่า made for all และเป็น LifeWear อย่างแท้จริง Uniqlo แบรนด์ธรรมดาที่ไม่มีความธรรมดาอยู่เลย อย่างในงานประกวดโฆษณาระดับโลกอย่าง Cannes Lions ที่ Uniqlo นั้นไปคว้ารางวัลมาครองได้เป็นครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด และในปี สองพันแปด ทาง Uniqlo ก็ได้รับอีกรางวัลคือ Cannes Cyber Grand Prix ซึ่งนี่นับว่าเป็นการกวาดรางวัลโฆษณา สอง ปีติดกัน นับเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับ Uniqlo อย่างมาก ในการประกวดโฆษณาระดับโลกอย่าง Cannes Lions ประเด็นต่อมาประเด็นเดือดเลยครับ อันนี้คุณรู้จักโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ไหมฮะ นักเทนนิสชื่อดังชาวสวิสอดีตมือวางอันดับหนึ่งของโลก เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับ Uniqlo เกี่ยวครับ เกี่ยวเต็มๆ และเกี่ยวกับ Nike ด้วยฮะ อ้าว ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ คือในการแข่งขันกีฬาทั่วๆไปเรามักจะคุ้นชินกับแบรนด์เพียงไม่กี่แบรนด์ที่จะไปติดเด่นอยู่บนเสื้อผ้าและอุปกรณ์นักกีฬา ไม่ Nike ก็ Adidas อะอะไรมาทำนองนี้นะครับ อาจจะมีแบรนด์อื่นบ้างก็กระจายกันไป แต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่าในปี สองพันสิบแปด ฮะ นักเทนนิสชื่อดังอย่างโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ฮะที่กำลังหมดสัญญากับทาง Nike ได้เซ็นสัญญาใหม่และเป็น brand ambassador ให้กับทาง Uniqlo และเขาก็ได้เปิดตัวคู่สัญญาใหม่นี้ในการแข่งขันแกรนด์สแลมวิมเบิลดันครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ที่ประเทศอังกฤษ นับว่าเป็นความแปลกตาของวงการกีฬาเป็นอย่างมาก อีกทั้งด้วยการเซ็นสัญญาใหม่และการเปิดตัวในครั้งนี้สะเทือนไปถึงคู่สัญญาเดิมอย่าง Nike ที่มีรายงานว่าราคาหุ้นตกลงไปถึง หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นแบรนด์ที่เข้ามามีบทบาทในวงการกีฬาที่เล่นเอายักษ์ใหญ่อย่าง Nike มีหนาวกันเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Uniqlo โดดเด่นและแตกต่างจากแบรนด์อื่นคือการผสมผสานนวัตกรรมเข้ากับเสื้อผ้าทำให้เรามักจะเห็นความหลากหลายของสินค้าที่ออกมาในรูปแบบของผ้าที่พิเศษอย่าง Heattech ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสินค้านวัตกรรมของ Uniqlo ที่มีการพัฒนาร่วมกับ Toray Industry ซึ่งเป็นบริษัทเคมีในญี่ปุ่นครับ โดยเปลี่ยนความชื้นให้เป็นความร้อน และมีรูระบายอากาศในผ้าเพื่อกักเก็บความร้อนทำให้ลูกค้าสวมใส่ได้ง่าย และสะดวกกว่า Heattech แบบอื่นๆ นอกจากตัว Heattech แล้ว Uniqlo ยังได้ผลิตสินค้าประเภท Airism ขึ้นมาที่ทำจากเนื้อผ้าพิเศษที่มีคุณสมบัติในการดูดซับและระบายเหงื่อได้อย่างรวดเร็วทำให้ตัวของผู้สวมใส่ไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาเจออากาศร้อน รวมถึงยังได้พัฒนาตัวเทคโนโลยี ยู วี Cut ซึ่งเป็นวัสดุที่ช่วยป้องกันแสง ยู วี จากผู้สวมใส่ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ที่ผ่านมาเราคงทราบกันดีว่าในปี สองพันยี่สิบ โลกของเราได้เผชิญกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การใส่หน้ากากอนามัยกลายเป็นเรื่องจำเป็น แทนที่แทบจะกลายเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของคนเราไปแล้ว แต่ปกติแล้วเวลาใส่หน้ากากอนามัยก็คงจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีอากาศร้อน ทาง Uniqlo ครับจึงใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมที่ทางแบรนด์มี คือการนำผ้า Airism นะครับมาใช้เป็นวัสดุในการทำหน้ากากอนามัยทำให้การใส่หน้ากากอนามัยไม่รู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกร้อนเหมือนกับการใส่หน้ากากอนามัยรูปแบบอื่นๆทำให้สินค้า Uniqlo ครับเป็นมากกว่าเสื้อ กางเกง หรือหน้ากากอนามัยธรรมดาธรรมดาแต่ได้แฝงความต้องการด้านไลฟ์สไตล์เข้าไปด้วย โดยเฉพาะด้านของการที่คนเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นหรือร้อนทำให้นวัตกรรมของ Uniqlo ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้อย่างตรงจุด จากสโลแกนครับ Made for all ทาง Uniqlo มีความพยายามที่จะสร้างสรรค์สไตล์ที่ตอบรับความต้องการของผู้สวมใส่แต่ละคน จากการ collaboration ต่างๆ จึงถือกำเนิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าทางแบรนด์จะมีการร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆ ในการออก collection แต่จะสังเกตเห็นได้ว่าสไตล์ที่ออกมาก็ยังคงความเป็น Uniqlo ไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับ r e m e ในการออก collection Uniqlo U ที่คงความเรียบง่ายเอาไว้อย่างดี หรือแม้แต่การร่วมมือกับแบรนด์ Marimekko ในการออกแบบ collection Uniqlo X Marimekko ที่สามารถคงลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของ Marimekko และคงสไตล์ที่เรียบง่ายของ Uniqlo ได้อย่างลงตัว ดังนั้นการออกสินค้ารูปแบบที่ดูเหมือนจะเดิมๆของ Uniqlo ไม่ได้เป็นข้อเสียแต่อย่างใด แต่เป็นเอกลักษณ์และความตั้งใจของทางแบรนด์ที่ต้องการสร้างสรรค์เสื้อผ้าที่เรียบง่าย ใส่ง่าย ใส่ได้ทุกวัน และยังเหมาะกับทุกคน พร้อมตอบรับความต้องการทางไลฟ์สไตล์ด้วย ถึงแม้ว่า Uniqlo จะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่นำหน้าเรื่องแฟชั่นเหมือนแบรนด์ retail อื่นๆ แต่ก็สามารถที่จะใช้ความเรียบง่าย มัดใจลูกค้าหลายๆ คนไว้ได้ จนกลายเป็นที่รู้จักและโด่งดังระดับโลก คุณล่ะ มีเสื้อผ้า Uniqlo อยู่ในตู้กี่ตัวครับ ชื่นชอบหรือไม่ชอบแบรนด์นี้ตรงไหน เพราะอะไร คอมเมนต์มาแชร์ให้เราฟังกันหน่อยนะครับ